สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดสายพันธุ์จากแดนประดิบ หรือว่าจากแดนอาทิตย์อุทัย นี่ลูกครึ่งระหว่างญี่ปุ่นเมืองไทยครับนะ หรือว่าญี่ปุ่นเมืองสยาม จริงๆ เขาประกอบอยู่ที่บ้านเราครับนะ สำหรับ kobelco SK 140 LC รุ่น 11 อยู่ที่ตำบลตะสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง 14 ตันกับ 200 กิโลกรัมครับ 4JJ K7V แนบเจสโก้ ค่าตัว 3 ล้านนิดๆ ครับ เล่นสุดบูมพี่น้อง บ่อเก่า ช่วงล่างใบแท็กนั้น 70 เซนครับ โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 LC L ก็ long C ก็ crawler นี่เป็น 4JJ ชื่อเต็มๆ ก็ GG CJJ 1 XKSK-02 นะครับ 4,000 กับ 100 ชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ เอ๊ะ รถดำมีไหม รู้สึกว่าจะพักเที่ยงนะพี่น้อง อ๋อ สมอครับ หรือว่าสิงห์ไฮเทค ดูผลงานครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะเหลือเป็นร้อยเที่ยวนะ ไล่กลับไปเนี่ย แซะรอครับ แซะรอ เอ๊ะ ตอนนั้นรุ่นนี้ถ้าเงินสดก็อยู่ประมาณ 3 ล้าน 3 ล้าน 2 ครับนะ ต่อรองกันได้ ก็ถือว่าเป็นรถคุณภาพใน 4,100 ชั่วโมงยังไม่เคยทำอะไรครับนะ บุ้งกี๋ก็อาจจะมีนิดๆ หน่อยๆ ครับ หลวมบ้าง <laughs> เป็นธรรมดานะครับ ไปใส่แผ่นชิม ใส่บูช ใส่สลักก็โอเค อ่ะ แกก็จะแต่งขอบไปในตัวพี่น้องนะครับ เป็นสองชั้นอย่างนี้เพื่อให้ปลาวางไข่นะพี่น้อง เวลาขุดบ่อต้องมีระดับ หรือว่าวาง เขาเรียกว่าวางเป็นชั้นด้วยครับเนี่ย ถ้าศึกษาดูดีๆ นะครับ เราจะเพื่อให้ปลามันโตแล้วก็วางไข่ได้ แล้วก็นอนได้พักผ่อนได้ครับ ถ้า slope อย่างนั้นลึกไปทีเดียวอาจจะ ตัวนี้จะปล่อยปลาบึกนะครับ ปลาบึก ปลาบึก ปลานิล แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ เพื่อเป็นอาหาร เมื่อจริงๆ ทุกคนถ้ามีนาสัก 10 ไร่ 20 ไร่ เราก็ขุดบ่อสัก 2 ไร่ครับนะ ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่แล้วแต่นะ ถ้า 10 ไร่ก็ขุดสักไร่ก็ได้นะ ไร่ครึ่ง ถ้า 20 ไร่ขุดสัก 2 ไร่ก็ได้ ขุดให้ลึกไปเลยน้องนะ แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ให้ได้น้ำเต็ม เวลาเราทำนา ถ้าฝนไม่ตก เราก็สูบน้ำเนี่ยใส่ที่นานะครับ จะได้ข้าวจะได้อุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นได้ผลผลิตที่ดีนะครับ มีกำไรอ่ะ ส่วนรถขุดก็มีบทบาทพี่น้องนะครับ อย่าง 104 นี่ก็ถือว่าสุดจัดนะครับนะ โซนบุรีรัมย์ใช้กันเยอะ ใช้กันเยอะ ปกติถ้าเราดาวน์นะ เราผ่อนดาวน์หรือว่าดาวน์ก็ประมาณสัก 10% ครับนะ 10% ก็คือ 3 ล้านก็ดาวน์ 300,000 เนาะ ดาวน์ 300,000 ถ้า 4 ล้านก็ดาวน์ 400,000 อย่างนี้ครับนะ แต่สำหรับ 104 ก็น่าจะประมาณสัก 300,000 ก็น่าจะโอเคครับ ส่วนอัตราการส่งก็อัตราการส่งอยู่ที่ล้านละ 20,000 นะน้องคิดง่ายๆนะครับ ถ้ารถ 1 ล้านก็คือ 20,000 48 เดือน ถ้ารถ 2 ล้านก็คือ 40,000 นะครับ อันถ้ารถ 3 ล้านก็ส่ง 60,000 ประมาณนี้ครับนะ เป็นเช็คนะ เป็นเช็คนะ ไม่ได้ส่งตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสแต่เป็นเช็คนะครับนะพี่น้อง การเช็คนั้นมีความหมาย ดาวน์ 10% ส่ง 48 เดือน วันละ 2,000 นะ นี่วันละ 2,000 นะพี่น้อง แต่เราตักดินก็เที่ยวละ 100 เที่ยวละ 80 บาทนะครับ ประมาณนี้ ถ้าวันหนึ่งตักได้ 100 เที่ยวก็ถ้าตักดำละ 100 ก็ได้ 10,000 หักค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงค่าคนขับ ค่ากับข้าวกับปลาก็เหลืออยู่ประมาณ 60% ครับนะ 10 บาทจะเหลือ 6 บาท 20 เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เล่าสู่กันฟัง แต่ไม่ได้อาชีพทุกอย่างก็มีอุปสรรคพี่น้อง ก็มีปัญหาแต่ว่าเราก็ค่อยแก้แก้ไปครับนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะ ถ้าเหงื่อไม่แตกหรือว่าถ้าไม่เหนื่อยนะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช้ความคิด อย่างเสี่ยโดมก็แกก็บริหารจัดการดีมากครับนะ เอา อีซูซุเดก้าครับ 205 จะไหวไหม 205 น้องเขาเขียนไว้ มันมี 19 195 205 210 อ้าว โอ้ลั่นครับ มีลั่นนะ ตรงนี้ทางชันนะพี่น้อง ชันหนืดด้วย โอ้ สบายครับ โอ้ คันนี้นี่ 24 นะเนี่ย 6HK ได้พี่น้องเนี่ย เออเฮ้อ นี่ก็กระบะอลูมิเนียมนั่นเนี่ย เบาครับ อู่สงวนศักดิ์จัดให้ จะพักกินข้าวไหม จัดเต็มน้องจัดเต็มครับ โอ้ วิ่งงาน รถขุดถ้าทำงานก็จะได้งานอย่างนี้แหละ นี่รถหกเจ็ดคันนี่ วันหนึ่งนี่ 100 กว่าเที่ยวนะ เชื้อเพลิงก็ 2,000 โอ้ ช่วงนี้สบายๆครับนะ เสี่ยโดม รับเหนาะๆครับ แล้วก็ทุกอย่างต้องมีอุปสรรคพี่น้อง ท่านใดสนใจรถเร็วแรงประหยัดก็ จัดไปครับ Kobelco SK 140 LC รุ่น 11 ข้างในก็กว้างขวางครับ มองทะลุลงไป แอร์เย็นฉ่ำเครื่องเสียงเพราะ ที่ชาร์จมือถือเบาะปรับได้ครับ นุ่มสบาย ดู 4JJ นี่ 89 พลังม้านะพี่น้อง หรือว่า 65.40 กิโลวัตต์คูณด้วย 1.341 ก็จะออกมาเป็นแรงม้าครับ 89 ก็เหลือเฟือแล้ว วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีมาตรฐานครับ มาตรฐาน บุงกี 5 ฟันครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร Kobelco ก็ 104 ก็ถือว่า กำลังดีพี่น้องนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ทำงานได้ สบายทุกงานแล้วก็24โยกย้าย10 ล้อได้ครับ โอ้โห 6HK เนี่ย6สูบคอมมันเร็วนะพี่น้อง นะดูพลังเสียงเขาดิ ขึ้นไหวไหมแต่24ไม่ไหวนี่ ไม่ได้นะพี่น้อง อ๋อ โอ้ย ไปแบบนิ่มๆครับ ผ่านครับ อ๋อ จะเที่ยงแล้วพี่น้องขอตัวก่อน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck หรือว่าถ้าต้องการ ทำธุรกิจดินนะครับต้องศึกษาดีๆนะครับมีอาชีพเยอะแยะ ให้พี่น้องได้ทำกัน แต่ถ้ารถขุดนี่จะลงทุนเยอะ นี่ครับลงทุนทั้ง เทรลเลอร์ทั้งดำทั้งโอ้ หลายล้านพี่น้อง นะ เฉพาะรถนี่3 ล้านกว่าเนี่ยผ่อนนะ มันก็ต้องสู้กันไปครับ รถใหม่ๆใช้ไปเถอะครับ10 ปีก็ไม่เป็นไร อย่างมากก็เซ็ตช่วงล่างครับนะ แล้วก็เปลี่ยนรั่วซึมเป็นธรรมดาอ่ะ เวลาหมดเวลา ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ